เก้าหนึ่ง เก้าทันโรคกับแพทยสภา
เก้าหนึ่งเก้าทันโรคกับแพทยสภานะคะอย่างที่เรียนว่าวันนี้เนี่ยเราจะคุยกับคุณหมอค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตค่ะเป็นตอนที่สองนะคะหลังจากที่เราเคยคุยกันแล้วครั้งหนึ่งในเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะกับศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีค่ะคุณหมอเป็นกรรมการแพทยสภาแล้วก็รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามค่ะสวัสดีคุณหมออมรค่ะ
สวัสดีครับ คุณรัตดาวันครับ
ค่ะเมื่อ
ก็ภาคสองนะ
ค่ะภาคสองอุยข่าวก่อนกำลังสนุกเลยนะฮะเวลาหมดก่อนนะคะเรื่องของเวชศาสตร์วิถีชีวิตนะคะซึ่งคุณหมอก็ย้ำเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ยากเลยนะมันมีแค่หกข้อเพียงแต่ว่าหกข้อที่ว่าเนี่ยเราต้องทำทั้งหกข้อจะมาทำหนึ่งข้อสองข้อสามข้อหรือห้าข้อเนี่ยไม่ได้ต้องหกข้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการนอนหลับเรื่องการอดทนต่อความเครียดนะคะเรื่องเอ่อหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงจากโรคภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เหล้าหรือว่าพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะคะแล้วก็รวมไปถึงปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับสังคมทั้งหกข้อเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
อ่าใช่ครับ คือทั้งหกข้อเนี่ยเราก็ย้ำกันว่าต้องทำไปด้วยกันพร้อมๆกันด้วยบุคลากรด้วยตัวเราเองนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองดูด้วยแล้วเราก็ต้องพยายามเชียร์ด้วยคือ
ค่ะ
คืออยากจะให้ทางผู้ที่ดูแลจะอาจจะเป็นองค์กรต่างๆ เป็นผู้นำองค์กรต่างๆ จะเป็นอบจอบตต่างๆนี่นะครับรวมทั้ง
ค่ะ
จะเป็นผู้ว่าอะไรต่างๆนี่นะครับหรือทางด้านสุขภาพสสจทั้งหลายเนี่ย ก็อยากจะให้เอาไอ้หลักการนี้เข้าไปด้วยคือเปิดโอกาสให้ประชาชนมีโอกาสทำทั้งหกข้อเนี่ยได้ง่ายๆ ตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะอาหารการกินแล้วก็บอกเอ้ากินอาหารที่มีคุณภาพมีคุณค่าทางโภชนาการหรือว่าเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นไปตามธรรมชาติแต่คราวนี้เดี๋ยวก็
ค่ะ ค่ะ
พวกเราเองก็เอาละต้องไปหากันละโอ้ก็ต่างคนต่างก็ไปหากันใหญ่นี่ถ้ามันสามารถจะช่วยได้สมมติว่าสมมตินะว่าเอ้าองค์การอาหารอย่างพวกผมเอ่ยจะอาจจะเอ่ยชื่อกันที่เขาอย่าง
อืม
ซี พี หรือเบทาโกที่เขาทำอาหารขายพวกนี้ตามเซเว่นนี่นะครับเขาก็ทำอาหารที่มันเป็นบอกมาเลยอันเนี้ยมันเป็นไปตามธรรมชาติมีคุณค่าทางอาหารนะ
ค่ะ อืม
คนที่เป็นเบาหวานอย่างอันนี้ไม่เหมาะนะอันนี้เหมาะสำหรับคนอะไรคือออกมาเลยเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำทั้งหกข้อเนี่ยให้มันได้ใช่ไหมฮะอย่างออกกำลังกายนี่ชัดเจนเลยผมเห็นแล้วตอนเนี้ยมีหน่วยงานต่างๆจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชหน่วยหัวจงหัวใจต่างๆก็เอ้าวิ่งไงแพทยสภาก็จะชวนวิ่งกันละเดือนตุลาคมเนี่ยคือจัดโอกาสจัดกิจกรรมแล้วคนก็มีโอกาสเข้าไปได้แต่มาถ้าเอาสมมติว่าเราอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับทางสังคมอะไรบ้างคือการเปิดโอกาสต่างๆเหล่านี้มันช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถทำอย่างนี้ได้หรือการจัดการความเครียดเนี่ยผมก็ยังเคยเสนอไปอยู่เหมือนกันนะบางทีเราก็เออเรายังไม่ค่อยเก่งพอแฮะเรื่องจัดการความเครียด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เออเราอาจจะต้องหามันโค้ชหรือหาใครมาช่วยเนี่ย ไอ้บางทีปรึกษาตามผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะไม่เคยสะดวกใจหรือเบอร์เขาอาจจะรู้เรื่องเราแล้วก็ไปคุยกับพระเลยไหมสมมติอย่างนี้
อืม ค่ะ
เสนอนะผมก็เสนอว่าอ้าวโรงพยาบาลจะเป็นของรัฐหรือเอกชนก็แล้วแต่ก็นิมนต์พระมาเลยหนึ่งท่านเป็นแบบเป็นหมออ่ะเข้าห้องเลยเข้าห้องแล้วก็คนคนไข้ที่มานั่งคอยคอยคุณหมอทั้งหลายแหล่จะมาแต่เช้ามาแต่อะไรยังว่างอยู่ยังไม่สามารถจะไปเจอคุณหมอได้ก็แวะเข้ามาคุยเป็นรายบุคคลนะ
อืม อืม ค่ะ
เหมือนกับ consult เป็นรายบุคคลเลยว่าเรื่องจัดการความเครียดเรื่องจัดการโรคภัยไข้เจ็บที่มีความเครียดอยู่อย่างนี้อย่างนี้
อืม
จะทำยังไงกันได้บ้างอย่างเงี้ยเหมือนกับเป็น consultation อย่างนิมนต์ท่านมาเลยพระเก่งๆก็หลายคนก็เก่งก็สามารถที่จะทำได้ท่านพูดอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราทำให้มันเกิดมี
ค่ะ ค่ะ
โอกาสหรือมีสถานการณ์ที่ เราทั้งหมดเนี่ยจะทำหกข้อเนี่ยได้โดยที่ง่ายขึ้นไม่ใช่ว่าต้องไปสร้างคนเองมาทั้งหมดอันนี้ผมเลยอยากจะย้ำไปด้วยอย่างตอนนี้ผมเห็นชัดเจนเลยนะครับเรื่องของ wellness เนี่ยที่เรากำลังโปรโมทมากว่าอยากจะให้มีเรื่องของ
ค่ะ
wellness กัน จะเป็นที่เชียงใหม่จะเป็นที่ภูเก็ตจะเป็นที่เชียงรายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทางคนที่ไปวางแผนตรงนี้ก็ต้องวางเอาไอ้วิทยาศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ย
อืม
เข้าไปเป็นพื้นเลยเพราะอันนี้มันคือทำให้คนมีสุขภาพดีแข็งแรงดี
ค่ะ
คือเราไม่ใช่มานั่งดูแลคนที่เจ็บป่วยเจ็บป่วยอะไรนะครับเราทำให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพดีแข็งแรงดีเสร็จแล้วก็
อืม
เติมเข้าไปสิฮะถ้า wellness ถ้าสมมติว่า wellness นี่โอจะเน้นเรื่องความสวยงามนิดๆหน่อยๆก็คุณก็เอาหกข้อนี้เข้าไปผิวมันก็จะดีขึ้นอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปแต่งเติมอะไรฟิลเลอร์โบท็อกอะไรเข้าไปนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะดีดีกว่าว่าคุณไปแต่งเติมอย่างเดียวโดยเอาเรื่องพวกนี้เข้าไปโดยที่ไม่มีหกข้อนี้เป็นพื้นฐานเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีสุขภาพที่แข็งแรงยืนยาวอย่างยั่งยืนเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ อืม คือต้อง ต้องสวย ต้องดูแลมาจากภายในก่อนใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไป Botox ไปฟิลเลอร์
ใช่ครับถูกต้อง
อะไรเงี้ย ต้องดูภายในให้ดีก่อน
ถูกต้องครับถ้าไม่แข็งแรงไม่พอเนี่ยคุณฉีดโบท็อกคุณฉีดฟิลเลอร์ไปมันก็อยู่ไม่นาน
ค่ะ
ถ้าเราร่างกายแข็งแรงอะไรต่างๆเนี่ยใส่พวกนี้เข้าไปมันก็จะเสริมซึ่งกันและกันก็ทำให้เราเนี่ยโอ้อยู่ได้นานขึ้นเอฟเฟกต์ผลจากการทำอย่างนั้นมันก็อยู่นานขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่า เวชศาสตร์วิถีชีวิตเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็เรียกว่าหลายหน่วยงานองค์กรก็ยอมรับว่าเป็นเวชศาสตร์ที่เรียกว่ามีหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนเลย
อืม
ว่าทำให้คุณมีสุขภาพดีแน่นอน
ค่ะ
ถ้าคุณทำได้ทั้งหมดหกข้อนี้โดยที่ทางรัฐหรือใครต่อใครช่วยเปิดโอกาสหรือทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเข้าไปได้ง่ายขึ้น
ค่ะและถ้าสมมติเราทำได้
ใช่ไหมครับ
หก ข้อกับการดูแลตัวเองแบบนี้เนี่ย ทำให้เราห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี ด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ กลุ่มโรคเอ็นซีดี
โอ้ถูกต้องเลยคือ ถูกต้องเลยครับคือไอ้โรค เอ็น ซี ดี เนี่ยเราทราบดีว่าจะมีเรื่องเบาหวานคุมไม่เคยได้ความดันสูงความเครียดต่างๆเนี่ยมันมาอยู่ในแถวเนี้ยคือถ้าเราสมมติเราจัดการความเครียดได้เบาหวานเราก็จะคุมได้ง่ายขึ้นถ้าเราเรามีความเครียดตลอดเวลานะฮะเราจะมีฮอร์โมนอะไรบางอย่างซึ่งหลั่งมาแล้วต่อต้านอินซูลินอะไรเราเนี่ยเราก็จะคุมเบาหวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยากขึ้นแต่ถ้าเราออกกำลังกายตามสูตรที่ว่านี่นะครับจัดการความเครียดได้ คุณจะรู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะเบาหวานนี่คุมได้ดีขึ้นผมมีคนไข้อยู่คนหนึ่งเนี่ยเพิ่งมาหาเมื่อวานตอนเย็นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรู้จักกันมานานแต่ว่าเขาก็แบบนี้มาหาผมเอาน้ำตาลมาเติมมาให้ดูนะครับทีนี้เขาไปออกกำลังกายฮะเมื่อก่อนเนี่ยเขาอ้วนนิดนึงแล้วเขาก็เป็นโควิดรุนแรงมากเลย
อืม ค่ะ
ขนาดแล้วก็ปอดล้มเริ่มต้องเข้า ไอ ซี ยู โรงพยาบาลเลยนะครับเราก็ไปช่วยดูแลเขาทางโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวแต่ว่าให้ฟรีหมดเลยนะครับบริการนี้จนกระทั่งเขาฟื้นกลับมาดีเหมือนเดิมเลย
อืม ค่ะ
ตอนนี้เขาโอ้โหเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยครับดูแลตัวเองเลยแต่เนี่ยเรื่องออกกำลังกายต้องไปออกกำลังกายก็เห็นฝนตกนะฮะเมื่อวานนี้เขาบอกผมตอนนี้มันมีพายุอย่างนี้ฝนตกเข้ามาเนี่ยแม่รู้สึกเครียดเลยอาจจะไม่ได้เครียดบอกกลัวจะไม่ได้ออกกำลังกายบอกเฮ้ยไม่ได้ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายไอ้เรื่องเครียดก็จัดการความเครียดคือมันอยู่ในพวกนี้ไม่ได้ไปห่วงมันนะฮะบอกโอ้อะไรกันแต่ว่าเขาออกมาดูนั้นน้ำตาลคุมได้ดีความดันคุมได้ดีแล้วก็หลับสบายดีขึ้นบอกอย่างนี้แหละมันจะนำไปสู่เราเนี่ยโอ้เขาบอกว่าชีวิตเนี่ยมันกลับมาตอนเนี้ยรู้สึกดีมากขึ้นเลยมันติดเรื่องออกกำลังกายเนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ทั้งหกข้อนี้แหละเข้าไปเลยนะมันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับชีวิตแล้วก็รู้สึกอยากจะเออทำงานให้มันมีคุณภาพอะไรต่างๆมันก็จะมีกระปรี้กระเป๋าดีขึ้นหมดเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อืม เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันนี้อะค่ะคุณหมอ เอ่อ คุณหมอที่รักษาคนไข้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีโรค เอ็น ซี ดี ทั้งนั้นเลยนะคะ
แค่ผมเห็นด้วยนะคือเบอร์หนึ่งว่าอันนี้เราก็พยายามจะพูดให้กับคุณหมอมาแต่ครั้นี้เวลาที่มาเวลามาที่มาหาคุณหมอตามโรงพยาบาลใหญ่ๆเราเราอย่างที่เราทราบอ่ะ
ค่ะ
มันเวลามันมีไม่มากไงถึงที่ว่า
อืม
แล้วคุณหมอก็เลยก็เน้นเฉพาะน้ำตาลสูงน้ำตาลสูงก็เน้นเฉพาะน้ำตาลสูงอย่างเดียวที่จริง
น้ำตาลสูงก็กินยาไป ไขมันสูงก็กินยาไป อะไร เงี้ย <chuckles>
อย่างนั้นแหละฮะก็มันไม่ได้ไปลงไปทั้งหกข้อนี้ด้วยไงคือมันไม่มีเวลาพูดมากไปถึงอย่างนั้นแล้วก็พูดไปก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเขาจะมีโอกาสหรือเปล่าบางทีโอกาสไปทำออกกำลังกายหรือเปล่าบางคนออกกำลังกายนี่ผมเคยเรียนนะว่าเออมีคนหนึ่งมาหาผมในตอนที่ผมยังไม่เกษียณอยู่ศรีราชนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาถึงก็เรื่องปวดท้องที่เป็นเลือดเสื้อสีดำเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเขาบอกเขาเขาปวดข้อมากอ่าปวดข้อแล้วเลยกินปวดข้อมากก็เลยต้องกินยากินยามันไขกระเพาะก็เลยเลือดออกเอาแล้วทำไมต้องไป
อ๋อ
ปวดข้อมากเขาไปวิ่งเขาชอบออกกำลังกายแบบวิ่งไปวิ่งเข้าอ้าวตายแล้วนั่นแสดงว่าออกกำลังกายดีแต่เบิร์นออกมากมากไปปวดตามข้อ
อ๋อค่ะ
ก็เลยไปกินยาลดปวดอาการปวดพวกเอนเซดอะไรบางอย่างซึ่งจริงแล้ว
อืม
เลือดออกในกระเพาะอ้าวมันก็เลยเป็นภาวะแทรกซ้อนแล้วก็มองดูว่าเอข้อคุณก็ไม่เคยดีนะข้อสะโพกก็ไม่เคยแข็งแรงจะออกกำลังกายโดยการวิ่งนี่ก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณนะผมก็เลยบอกอ่ะคุณก็ไปเดินในน้ำสิเดินในน้ำเอาน้ำครึ่งครึ่งอกถึงแล้วถึงเก็บคอเนี่ยนะคุณไปเดินในน้ำแทนเนี่ยหัวเข่าก็จะไม่เป็นอะไรไม่ใช่ปวดมากแล้วก็จะเดินได้แล้วก็ไม่ต้องมานั่งกินยาไอเอนเซทำให้เกิดเนี่ย
ค่ะ อือ ๆ ๆๆ ค่ะ อืม
มันมันก็ต้องเปิดโอกาสเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเมื่อก่อนเคยบอกว่าเอ๊ะโรงแรมต่างๆมีสระว่ายน้ำเยอะแยะโอ้โหบางทีมันก็ไม่ได้ใช้นะบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงคนเข้าโรงแรมก็ไม่เคยมาอะไรเงี้ยคุณก็เปิดเลยสามถึงห้าโมงเย็นใครอยากจะมาเดินในน้ำหนึ่งชั่วโมงอาจจะอยู่จะเก็บตังค์หน่อยก็ได้แปดสิบบาทอะไรเงี้ยเอาน้ำเดินไปเขากินมันเปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาสเข้าไปเดินอะไรในน้ำนี่นะมันก็สบายขึ้นอะไรเนี่ยเนี่ย
อืม ค่ะ อื
หมอต้องทำให้โอกาสมันเกิดขึ้นด้วยแล้วสถานการณ์มันเกิดให้คนเราเนี่ยมีโอกาสออกกำลังกายได้ง่ายตามสภาวะที่ตนเองเป็นอยู่อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะฮะ
คุณหมอ แล้วจะมีคุณหมอที่ดูแลทางด้านเนี่ย หก ข้อเนี่ย เอ่อ คุณหมอคนเดียวดูแล หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ครบทั้ง หก ข้อเนี่ย เราจะต้องแบบว่า <clears throat> ไปคุยกับคุณหมอทางด้าน
ไหนใช่ไหมฮะ
อา อย่างเช่น เป็นนักกำหนดอาหาร เป็นเรื่อง เอ่อ การนอนหลับ เป็นเรื่อง เอ่อ การออกกำลังกาย โอ้ เราต้องหาหมอ ค ทั้ง ทั้งหก
นี่ก็
ด้านเลยไหมคะ?
ใช่ ถูกต้องสิฮะนี่จะเป็นเป็นปัญหาตอนที่ว่าเราถึงได้มาพูดกันบ่อยๆให้กับประชาชนเข้าใจก่อนอันนี้คือทางคุณหมอเองเนี่ยก็อย่างที่เราเมื่อกี้เราคุยกันเนี่ยพอคุณหมอเจอคนไข้เขาเวลามันมีน้อยอะไรนี่ก็ต้องจะพูดเฉพาะประเด็นบางอย่างที่ว่าก็เลยกลายว่าต้องต้องหาทีเดียวหกหมอไม่ใช่เก้าหมอนะเอาหกหมอนี่ก็แย่แล้ว
ค่ะ <chuckles>
เก้าหมอที่หนักไม่ใหญ่ จริงเรามีหลักสูตรอันหนึ่งตอนนี้ซึ่งแพทยสภาเนี่ยรับรองไปเรียบร้อยแล้วสองปีละ
ค่ะ
เราจะฝึกแพทย์ประจำบ้านให้จบวุฒิบัตร
อืม
ดูแลทีเดียวหกข้อนี้เลย
อ๋อค่ะ
นะครับหกข้อนี้คือจะเป็นหมอเมื่อไหร่เนี่ยอีกหน่อยข้างหน้าอีกสักปีหรือสองปีเราจะมีแพทย์ที่จบวุฒิบัตรได้หนังสือแล้วก็มีบางท่านที่ได้หนังสืออนุมัติละก็จะเกี่ยวกับเวชศาสตร์วิถีชีวิตเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเอาหกข้อเนี่ยไปใช้ทีเดียวพร้อมกันไปพร้อมกันซึ่งอันนี้เราถือว่าเป็นการป้องกันโรค
ค่ะ ค่ะ
เอ็น ซี ดี
อืม
และเป็นการทำให้สุขภาพดียืนนานเรากำลังมาทำเรื่องสุขภาพเราไม่ได้มารักษาเรื่องการเจ็บป่วยเจ็บป่วยนี่มัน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 เกิดทีหลังถ้าเราป้องกันทำสุขภาพดีไม่ได้มันเจ็บป่วยก็แหมยุ่งละเนี่ยเราต้องการตัวนี้นานๆเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีแบบให้แพทย์ประจำบ้านก็ปีหน้าน่าจะจบบ้างแล้วแล้วเราเริ่มฉะนั้นคุณหมอเนี่ยก็แต่ว่าเราพยายามจะพูดเพื่อคุณหมอทั้งหลายทราบถือว่าเขามีเวลานะก็จะได้บอกให้อันนี้เข้าไปด้วยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นอย่างเงี้ยไม่งั้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มันจะไม่ครบเครื่องไงฮะ
ค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเนี่ย
ครับ
เราต้องไป Wellness เนี่ย มันแพงนะคุณหมอ มันแพงนะ แล้วบางทีเขาก็แนะนำอย่างที่เราคุยกันครั้งก่อนว่า บางทีแนะนำให้ทำ Chelation บ้าง หรือว่าดริปวิตามินบ้าง นู่นนี่นั่น ซึ่งคุณหมอเองก็บอกว่า คุณหมออมรเองก็บอกว่า มัน มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นถูกไหมคะ?
เออคืออย่างนี้ฮะคือเขาจะเพิ่มเติมอะไรลงไปเนี่ยผมอยากจะบอกว่าประชาชนทั่วไปต้องคิดก่อนว่าตัวเองตอนนี้เรามีทุนอยู่แล้วอะไรบ้างสมมติถ้าท่านทำทั้งหมดหกข้อนี้ได้นะครับออกกำลังกายได้อาหารได้ดีๆเนี่ยไอ้วิตามินตัวเติมเติมอะไรนี่นะมันไม่จำเป็นเพราะท่านจะมีพออยู่แล้วมีเพียงพออยู่แล้วตามธรรมชาติของท่านเองนี่แหละนะครับถ้าหากว่าท่านไม่แน่ใจก็เขาก็จะบอกว่าไปเจาะเลือดเช็คดูที่จริงผมบอกตรงถ้าท่านแข็งแรงดีและทำหกข้อนี้ได้รู้สึกกระปี้กระเป๋าทำงานได้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปเจาะดูว่าวิตามินท่านมีพอไหมอะไรอย่างเงี้ยมันพอแง่ๆอยู่แล้วถ้าไม่พอเนี่ยมันก็จะป่วยอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้พื้นฐานตรงเนี้ยมันได้ก่อนส่วนที่ที่ไปเจาะวิตามินอะไรต่างๆเนี่ยเขาเป็นโรคไงสมัยก่อนมันไม่เคยรู้แล้วมันเป็นโรคเช่นว่าตากลางคืนมองไม่เห็นวิตามินเอขาดมันเป็นโรคไม่ใช่แบบอย่างนี้ถ้าอย่างถ้าเราทำได้หกข้อเนี่ยก็ไม่เป็นโรคอย่างนั้นซึ่งปัจจุบันไอ้โรคที่ขายวิตามินทั้งหลายแหล่เนี่ยน่าจะยากมากแล้วล่ะนอกจากคุณเนี่ยพิเศษมากเลยนะกินอะไรบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงผมมีแค่อยู่คนนึงซึ่งแปลกมาก
อืม <chuckles> ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็เป็นหนุ่มๆนะหนุ่มอันหนุ่มก็ไม่หนุ่มมากันตั้งห้าสิบแล้วแกก็มาที่อยู่ดีก็ซีดเสียตัวขาวเลยนะซีดไปเลย
อ้าวอืม ค่ะ
เอ๊ะก็แข็งแรงดีดูกันมาก็หลายสิบปีนะ ก็ดูไม่เป็นอะไรนี่นะก็ดูเฉยไม่น่ามีอยู่ดีก็บอกซีดลงซีดลงเอ๊ะเราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรเจาะเลือดดูอ้าว โอ๊ยทำไมฮีโมโกลบินตกไปเหลือแค่เจ็ดหรือแบบอ่าตกไปแล้วก็เจ็ดแปดกรัมมันคือมันลดลงไปจากสิบสาม้เลยลดไปเยอะเลยนะเอ๊ะคุณก็ไม่มีอาการอะไรมันแสดงว่าอย่างนี้มันต้องค่อยๆลดค่อยๆลดก็ถามว่าคุณขี้เป็นเลือดไหมอาเจียนเป็นเลือดไหมมันก็ไม่มี
โอ ค่ะ อือ ๆ ๆ ค่ะ
เอ๊ะไม่มีเลยแปลกจังทำไมลงไปได้ยังไงตั้งเยอะขนาดนี้ก็แฟนจะบอกว่าเขาชอบกินชาเขียวมาก
อ้าว
มากเกินเหตุ
มันเกี่ยวอะไรด้วยอะคะ?
คือชง คือชาเขียวนี่กินตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นชงใส่กระป๋องคือใครกินแล้วก็ใส่นมชอบมากเลยทั้งวันเลย
ทั้งวันอา จิบทั้งวันค่ะ
ก็กินแทนกินแทนเป็นนมไอ้เราก็บอกอ้าวถ้ากินชาเขียวมันไปมันพอตั้งอย่างนี้มันจะดูดซึมไอ้พวกเหล็กไงฮะเหล็กไอ้เหล็กที่จะต้องปกติมันอยู่ในอาหารต่างๆเนี่ยเวลากินลงไปเนี่ยเหล็กแล้วก็ต้องการไม่มากเท่าไหร่วิตามินซีแล้วก็ไม่ต้องการมากเท่าไหร่แต่มันช่วยดูดซึมไปเนี่ยพอกินไอ้ชาเขียวอย่างเข้มข้นเนี่ยกินมากเป็นปกตินี่นะครับชงขนาดกินชอบมากเลยเนี่ยติดเลยมันดูดซึมเหล็กทำให้เหล็กนี้ไม่ถูกดูดซึมกลับเพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกอ้า
ค่ะ อือๆ ค่ะ
ผมก็เลยทดสอบเขานั้นหนึ่งให้ลองกินเหล็กกับวิตามินซีเสริมเติมแบบสักเดือนเดียวโอ้ย
ค่ะ
ขึ้นมาเลยฮะปกติเลยฮีโมโกลบินขึ้นมาสิบสามกรัมเท่าเดิมปิ๊บเลย
อ๋อ
แล้วผมก็บอกอ่าแล้วผมก็หยุดยาปล่อยใหม่ใครก็ไปกินชาเขียวใหม่ก็ร่วงไปอีกฮะ
อ๋อค่ะ
อย่างนี้มันชัดเจนเนี่ยร่วงไปเลยชัดเจนเลยบอกอ่าแล้วก็แล้วก็กินแบบแล้วก็ชัดเจนเลยว่ามันขึ้นมาใหม่ทีนี้ก็เลยแฟนก็บอกว่าเธอหยุดกินยาเขียวได้แล้วเอ้ยไม่ใช่ชาเขียวจากเข้มข้นได้แล้วกินได้บ้างแต่ไม่ใช่กินแบบแทนน้ำโอ้โหเข้มข้นมากเลยตอนนี้ปกติดีหมดละแล้วก็ดื่มดื่มบ้างชอบชอบมากแต่ต้องเอาอย่างอื่นน้ำอื่นเข้าไปแทรกแซงเนี่ยไอ้อย่างนี้มันเรียกว่าคุณเป็นโรคคุณขาดแต่เพราะคุณอาหารการกินคุณเนี่ยไม่เป็นไปตามธรรมชาติไม่ครบไม่ครบปวด
อือ ๆ ๆ ค่ะ อืม อืม
เอาที่ไปต่อต้านเขาอันนี้เราถึงจะไปจอดตรวจทำอะไรแต่ถ้าคุณทำได้หกข้อนี้แล้วคุณไม่ได้มีอะไรที่เฉพาะเจาะจงมากเลยแปลกๆคนอื่นเขาเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาอย่างนั้นเลยครับนะฮะ
ไม่แต่บางทีเราไม่ใช่หมอคุณหมอ คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากินชาเขียวขนาดนั้น แล้วทำให้ฮีโมโกลบินเราตก อะไรเงี้ย เราจะไปรู้ได้ไงอะคะ
อ๋อ ก็คือคืออย่างนี้คือปกติเขาก็จะมาคือเนื่องจากว่าถ้ากินชาเขียวแบบเข้มข้นฮะต่อต่อเนื่องนะแล้วก็ทำให้เลือดมันจางลงไปเนี่ยคือร่างกายก็ก็เก่งปกติผมถึงเรียนว่าเราไปทำอะไรต่ออะไรเนี่ยต้องไม่ลืมว่าร่างกายเรามีกลไกในการช่วยตัวเองมากอยู่แล้วนี่ถ้าเราเบิดเราเราถูกดูดไอชาเขียวไปดูดซึมเหล็กเข้านะฮะแล้วก็เหล็กทำให้ดูดซึมน้อยเราเราเริ่มขาดเหล็กเนี่ยความไอความซีดของเรามันจะค่อยลดลงลดลงลดลงแต่ร่างกายมันเก่งฮะร่างกายเราฉลาดพอเราร่างกายเขาเขาปรับตัวเองได้เช่นว่าถ้าเกิดฮีโมโกลบินเราปกติแข็งดีนะฮะเราลดลงมาสักห้าเปอร์เซ็นต์ให้ค่อยลงไปเรื่อยๆเป็นห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยนะ เขามีกลไกปรับตัวที่ช่วยในการดูดซับออกซิเจนได้แข็งแรงขึ้นได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะ อืม
เราก็จะรู้สึกว่าถึงแม้เราซีดไปสักสองสามอ่าอ่าสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็จะรู้สึกเหมือนเดิมเลยเพราะออกซิเจนเราเนี่ยปอดมันจะถูกกลไกมีเอนไซม์บางอย่างมาช่วยปรับตัวเองเราก็เลยจะไม่รู้สึกอะไรจนกระทั่ง
ค่ะ อืม
มันปรับไม่ไหว ปรับไม่ไหวลงมาถึงขีดขนาดเหลือหกเหลือเจ็ดกรัมเนี่ยมันจากเมื่อก่อนที่สิบสามโอ้แล้วมันเกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกเหนื่อยเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณเริ่มรู้สึกมีอาการเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แสดงว่ามันหลุดไปจากเดิมเยอะละไอ้กลไกร่างกายที่ช่วยตัวเองมันก็ช่วยไม่ไหวละ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะนั่นก็ถึงจะไปอย่างนั้นแต่จริงๆเราจะรู้ได้ยังไงผมถึงเรียนว่าผมก็ทราบว่าเข้าใจประชาชนหลายต่อหลายอย่างต่อหลายท่านเนี่ยถ้าไม่ได้อ่านหนังสือหรืออะไรเนี่ยหรือว่ามีเวลาทำทุนนี้น้อยเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะไม่มีเวลาไปติดตามดูอะไรต่ออะไรก็ไม่เป็นไรนะการตรวจ
อา
check up แต่ละปีเนี่ยแต่ละครั้งที่ก็มี check up ให้ฟรีนะอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันโดยทั่วไปคุณหมอก็จะเจาะพวกนี้อย่างพวกที่จำเป็นจำเป็นเม็ดเลือดเป็นยังไงตับเป็นยังไงไตเป็นยังไงไอ้นี่เราจะเห็นละถ้าปีละครั้งก็พอถ้าเราไม่ผิดปกติอะไรนะก็ปีละครั้งแล้วก็ดูโอ้แล้วมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรมากถ้าหากว่าเรามีอาการผิดปกติอะไรค่อยไปว่ากันทีละเรื่องทีละเรื่องแต่เจาะตรวจเช็คปีละครั้งนี่เรื่องสบายเลยครับและทำตามนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมแต่แต่ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งว่า
นะ
ทานอะไรมากไปมันก็ไม่ดี ต้องเดินสายกลางใช่ไหมคะ?
โอ้ถูกต้องเลยคือพวกนี้เนี่ยคือสมมติถ้าเราแบบโอ้เราวิกเกนเราอาหารเราชีวจิตเต็มที่เลยเต็มเหนียวทุกอย่างหมดเลยเนี่ยมันจะมีปัญหามันต้องมีการคลากันไปเพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องสังเกตตัวเองได้ว่าเมื่อไหร่ที่เราทานอาหารอย่างเดียวเลยกินแต่ผักอย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่เอาเลยตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะไม่ใช่ทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าได้แจ้ตรัสไว้สอนไว้นะครับนะฮะอันนั้นเราก็ทราบกันอยู่แล้ว
ค่ะ อืม อาเพราะฉะนั้น ค่ะ หก ข้อที่ว่านี่ต้องปฏิบัติทั้ง หก ข้อ แล้วก็แบบอย่าไป อย่างเช่น อาหารเนี่ยอย่าไปหนักอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องแบบว่า เอ่อ เฉลี่ย ๆ ทานทุกอย่างเนี่ยให้ ให้มันเสมอ ๆ กันใช่ไหมคะ คุณหมออีกอันหนึ่งเนี่ยที่แบบว่าช่วงนี้ฮิตมาก
อ่า
ๆ เลย ก็คือตัว Probiotics อะค่ะ อันนี้ควรจะทานเสริมไหมคะ?
อ่า ที่จริงอีกเหมือนกันคือโปรไบโอติกนี่ผมก็อยากจะเรียนเหมือนกันว่าเออมันยังคือคือในคนปกติที่เราทำทั้งหมดนี่นะครับแล้วคุณถ่ายอุจจาระปกติอุจจาระเป็นลำดีปกติไม่ได้เป็นเละเละเสียเสียหรือไม่ได้ถ่ายผิดปกติอะไรเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่จำเป็นต้องไปจัดการเรื่องโปรไบโอติกอะไรนะครับเพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยถ้าพูดจริงๆตามทฤษฎีที่จะเอาให้ได้เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่ามันมีหลายสารมากนะฮะ
อืม ค่ะ
หลายตัวมากที่จะเป็นโปรไบโอติกและโปรไบโอติกที่ท่านพูดมาเนี่ยไปทำการวิจัยศึกษาหรือยังว่ามันไปทำให้เกี่ยวกับโรคไม่เป็นโรคนั้นโรคนี้
อืม
คัดแล้วหรือยังหรือเป็นหรือยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีก็ที่สุดท้ายเนี่ยไอ้โปรไบโอติกไอ้ถ้าโปรนะฮะถ้าโปรจะเป็นพวกแบคทีเรียนะถ้าปรีเป็นสารถ้าปรีเป็นสารถ้าโปรเนี่ยโปรที่จริงเนี่ยบอกตรงๆนะอย่างคุณรัตนาวันหรืออย่างผมหรืออย่างคนปกติที่ไม่ได้แกะไม่ได้กินยาต้านจุลชีพอะไรเลยนะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านมีโปรไบโอติกในตัวเยอะแยะอยู่แล้วในอุจจาระ
อืม
ในช่องคลอดตามผิวหนังในช่องปากทางเดินหายใจมันมีโปรอยู่แล้วนะครับท่านจะกินต่อเมื่อท่านมีภาวะอะไรบางอย่างซึ่งมันสูญเสียพวกนี้ไปเช่นบางคนเนี่ยกินยาต้านจุลชีพมากๆนานๆเข้าท้องเสียตัวแบบโปรไบโอติกหายไปซึ่งมีอาการเขาก็อาจจะใช้โปรไบโอติกที่เข้ามาช่วยแต่จริงๆมันไม่ถึงกับจำเป็นต้องกินนะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม
มันก็เป็นเราปกติอยู่ยกเว้นแต่ว่าคุณมีโรคนั่นถึงถึงจะมานั่งดูกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แม่วันนี้ก็เสียดายเนาะเวลาเหลือน้อยค่ะคุณหมอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งไหมคะ
ผมก็ ก็อยากจะให้พวกเรานี่นะฮะคือให้ให้ประชาชนได้ดูทั้งหมดก็พยายามดูทั้งหกข้อที่เราว่าอาหารออกกำลังกายท่านจัดการความเครียดได้ดีละปล่อยละทิ้งไอ้ความรู้สึกหรือความอะไรที่มันไม่เกี่ยวไม่เกิดประโยชน์ทิ้งออกไปแล้วถ้าท่านต้องหลับได้มีคุณภาพดีนะครับ หกถึงแปด
ค่ะ
ชั่วโมงถ้าท่านยังหลับไม่ได้อย่างเงี้ยต้องไปดูแล้วว่าเรายังขาดอะไรเช่นเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยเรายังเครียดอยู่ไหมหรือเรามีอะไรอยู่บางอย่างแล้วก็เรื่องเรื่องที่ลดสารสิ่งยาเสพติดต่างๆผมก็ไม่เข้าใจนะครับเมืองไทยที่จับได้สึกทุกวันทุกวัน
ค่ะ
มันจะไม่ลดไม่มีได้ยังไงและพฤติกรรมเสี่ยงที่เราพูดนี่นะอย่างตอนนี้เดี๋ยวบ่ายนี้ก็จะไปคุยเรื่องฝีดาษวานรเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถ้าท่านพฤติกรรมเสี่ยงไม่มีทั้งนี้เลยนะท่านจัดการได้มันไม่มีทางเลยฮะที่จะมาระบาดหรือมาแพร่ในประเทศไทยได้
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านก็กรุณามีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะมีความรู้สึกผูกพันว่าเออสวัสดีตอนเช้าเป็นยังไงคุณกินข้าวหรือยังคุยกันพวกนี้ไอ้การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านสังคมชุมชนที่เราอยู่นี่นะครับอันนี้มันช่วยพวกเราเนี่ยมีสุขภาพดีสภาพจิตดี
ค่ะ อืม
ต่างๆดีเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากที่เราจะต่อสู้กับ เอ็น ซี ดี โรคความดันสูงโรคเบาหวานที่ยังคุมไม่เคยได้ทุกอย่างมันจะไปในทางที่ดีหมดนะครับ โดยฝากให้ท่านประชาชนทุกท่านทราบด้วยและผู้ป่วยก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากถามคุณหมอด้วยแต่คุณหมอผมเข้าใจฮะเวลาไปแต่เจอคุณหมอนี่มันจะเจาะเจาะเลยเจาะเป็นจุดๆเลย
อืม ค่ะ
ไม่
<chuckles>
ไม่ได้หัวข้อที่เท่าไหร่นะครับโอเคครับ
ค่ะ อืม ต้องรออีกประมาณ สอง ปีนะ ถึงจะมีคุณหมอที่แบบว่าครอบคลุมทั้ง หก ข้อตรงนี้ <laughs> นะคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีนะคะ คุณหมอเป็นกรรมการแพทยสภา แล้วก็รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยาม เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคุยกันใหม่นะคะ คุณหมอขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้ก็น่าจะจบเนาะ เรื่องของ เอ่อ เวชศาสตร์วิถีชีวิตไม่ยากเลยคุณผู้ฟัง หก ข้อไม่ยากนะคะ แต่ว่าจะเลือกทำแค่ข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้นะคะ ต้องไปด้วยกันทั้งหมด หก ข้อเลยนะคะ ส่วนอังคารหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ก็ติดตามได้ใหม่กับช่วงของ เก้าหนึ่งเก้า ทันโรคกับแพทยสภาวันนี้ บ๊ายบายค่ะ